จับปลาเลยครับ จับปลา โอ้โหมีปลากดด้วยครับ นี่ครับ ปลากดปลาขยง แค่หยิบคำนวณตกถังเนี่ยพอดีพอดีเกินไป มันจับรุ่นข้างๆกับบัดตกแล้วเนาะพอดีเขาเขาดี เจอ ลูกปลาช่อนแล้ว เจอแล้ว นี่ครับลูกปลาช่อน เห็นไหมครับ ได้แล้ว โอเคครับเดี๋ยวจับก่อนครับ
อยู่คุณ
นี่ครับ
อันตู้จะได้
อะไร
ไกลไกล
โอ้โหไม่ค่อยชัด นี่นะครับปลาเยอะๆเลย จะปลากด บินไปแล้ว นี่นะครับพวกปลา นี่ ปลาหมอ พวกลูกปลากดเยอะๆเลย หัวมัน ในปลาอีก อันนี้ไซส์กำลังทอดอร่อย อุ้ย เห็นไหม โอ้โห โอ้โห นี่ครับพวก ปลากดปลาขยง เต็มเลยครับ เดี๋ยวทำการจับก่อนครับมันถ่ายไม่ค่อยสะดวก ปลาค้อน นี่นะครับ ปลาค้อนปลาค้อน เดี๋ยวทำการจับนะครับผม โอ้ย ดูสิครับจะได้กี่ตัวหนึ่งตัวแล้ว ปลาช่อนหนึ่งตัว นี่ครับผลประกอบการเมื่อกี้หนึ่งหลุม นี่ครับ ก็ได้ประมาณนี้ เยอะอยู่ครับทั้งปลาดุกปลาช่อน ปลาหมอ โอเคครับ นี่ครับ คือคนผลประกอบการนะครับผม เยอะอยู่ครับ เดี๋ยวเอาไปทอดเอาไปแกงเอาไปทำปลาร้า น่า ฝั่งผมไม่ได้ตัดข้าวแดงฝั่งน้องเขาตัดข้าวสวย นี่มาดูผลประกอบการนะครับ นี่ผักขะแยงเก็บมาเมื่อกี้ นี่ แกง ตรงนั้น ก็จะแกงคือจะตัวเล็กๆเอาไว้ทำปลาร้า